Happy New Year 2025 ค่ะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านค่ะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาค่ะ และที่สำคัญนะคะ เฮงๆ รวยๆ ตลอดทั้งปีนี้เลยค่ะ ต้อนรับปีใหม่กับรถสวยราคาใหม่นะคะ New Price 2025 ค่ะ กับ Mercedes-Benz GLC 220D Off-road คันนี้เลยค่ะ คันนี้วิ่งน้อยสุดๆเพียงแค่ 17,000 กิโลเมตรเท่านั้น มาในราคาเบาๆเพียงแค่ 1,890,000 บาท รถสวยวิ่งน้อยราคาดีฉ่ำๆแบบนี้นะคะ อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ 1 นะคะ ได้ในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์นะคะ ได้เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,200 ซีซีกับอีก 170 แรงม้านะคะ แล้วก็top speed สูงสุดที่ทำได้ค่ะ อยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยของคันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองค่ะ 2 นะคะ ได้ในเรื่องของความอเนกประสงค์ค่ะ จะขึ้นเหนือล่องใต้ใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะ คือตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลย และ 3 นะคะ มาในราคาที่คุ้มค่าเพียงแค่ 1,890,000 บาท ได้ขับรถเบนซ์คันนี้ไปได้แล้วค่ะ มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ไฟหน้ามาพร้อมกับระบบ LED Hight Performance ให้ความส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเลย ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กดีไซน์เฉพาะตัว Off-road นะคะ เป็นลาย Double Spoke ค่ะ ให้ขนาดมาถึง 18 นิ้วเลยทีเดียวนะ ด้านล่างของเขานะคะ ก็ยังมาพร้อมกับ side running board ค่ะ ที่ทำให้การขึ้นลงของเราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้นะคะอย่างที่บอกไปค่ะในเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยสมรรถนะเนี่ยดีเยี่ยมเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าคันนี้ค่ะเป็น GLC 220D นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด และคันนี้ค่ะยังมีระบบขับเคลื่อนแบบ 4MATIC ด้วยนะคะ หรือว่าขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเอง เวลาที่เราเดินทางไกลนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยยึดเกาะถนนได้ดีเลยทีเดียวนะคะ และตัวนี้นะคะเป็นรถ SUV อเนกประสงค์แน่นอนค่ะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ด้านท้ายนะคะ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนี่นะคะ สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ ๆ นะคะ ได้ 2 ใบใหญ่ ๆ เลยนะคะ หรือว่าถ้าเราจะเก็บของแนวลึกเก็บจักรยานถุงก๊อฟอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำได้ค่ะ เพียงแค่พับเบาะหลังนะคะ กดปุ่มตรงนี้ค่ะนี่เลย ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะพับลงไปแบบนี้เลย เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระค่ะ และตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวแผ่นบังสัมภาระนะคะ เวลาที่เราใส่ของไปอยากให้ของเป็นระเบียบไม่อยากให้ใครเห็นเราก็สามารถปิดตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราจะเก็บของเยอะๆ เราก็สามารถถอดตัวนี้ออกได้เช่นกันนะคะคันนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือว่าต่างจังหวัดใช้ได้แบบสบายๆเลย มาในราคาเบาๆนะคะเพียงแค่ 1,890,000 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดวิ่งน้อยๆ แบบนี้นะคะเพียงแค่ 17,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สเปคนี้มีแค่ที่ BENZ NK นะคะ รีบสแกน QR Code ค่ะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้ายังไม่ถูกใจรถคันนี้นะคะ เรายังมีสต็อกใหม่ค่ะ รถเบนซ์กว่า 200 คันให้เลือกนะคะ สามารถเข้าไปชมที่ Catalog Online ของเราได้ www.benzk.com มีรถสวยๆ ให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกันเลยค่ะ ดูสภาพภายนอกภายในนะคะ คือสวยกิ๊บกิ๊บสภาพนางฟ้าเลยทีเดียวนะคะ ดูได้จากตัวเบาะเลยคือตัวเบาะเนี่ยมันคือไม่มีความยับเลยนะคะ เหมือนใหม่เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ Option คันนี้มีมาให้แบบครบครันเลย เป็นหน้าจอ command Online นะคะ สามารถฟังวิทยุได้ต่อบลูทูธได้ USB ก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถสั่งการนะคะ ผ่านตัว controller แล้วก็ touchpad ตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายคันนี้ยังมาพร้อมกับกล้องถอยหลัง Dynamic Select นะคะ มีมาให้ละ 5 รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะคะ สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้เลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะ ตัว Off-road ของเขานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยทรงกลมแบบนี้นะคะ ดีไซน์สุดคลาสสิกเลย ตัวแผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลนะคะ เหมือนตัว trim คอนโซลกลางเลย คือบ่งบอกถึงความหรูหราแล้วก็ความคลาสสิกในขณะเดียวกันเลยนะคะ รูปทรงแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบทรงกลมค่ะ แอร์ก็จะให้มาแบบ two zone นะคะ แยกอิสระซ้ายขวาเลยทีเดียวนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าใหม่กิ๊บๆเลย แล้วก็ด้านข้างของเมย์ค่ะ ยังมาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าด้วยนะคะ คันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ และสำหรับด้านหลังนะคะของตัว GLC รุ่นนี้ต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ headroom หรือว่า legroom พื้นที่เนี่ยเหลือเยอะมากๆเลย ถ้าเป็นคนตัวใหญ่สัก 180 เมย์ก็ว่านั่งได้แบบสบายๆอยู่เลยนะคะ ด้านหลังสามารถนั่งได้ 3 ที่นั่งนะคะ มี ISOFIX มาให้ด้วย สามารถเสียบคาร์ซีทได้นะคะ รวมถึงนี่เลยถ้าเรานั่ง 2 คนนะคะ ตัวนี้เราก็สามารถพับลงมาได้ มีที่วางแก้วน้ำ2ช่องนะคะ ช่องเก็บของแล้วก็แอร์ด้านหลังมีมาให้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าแดดส่องมาร้อนนะคะ นี่เลยก็ยังมีในส่วนของม่านข้างนะคะ ที่เป็นระบบ manual แบบนี้สามารถพับเก็บได้แบบง่ายดายเลยทีเดียวนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ SUV สภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆ ราคาดีๆ แบบนี้นะคะ มาที่ BENZ NK เลยค่ะ คันนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยนะคะ กับ Mercedes-Benz GLC 220d Off-road ตัวรถค่ะ เป็นปี 2019 และเลขไมล์นะคะ วิ่งน้อยสุดๆ เพียงแค่ 17,000 กิโลเมตรเท่านั้น BENZ NK New Price 2025 นะคะ ราคาเหลือแค่เพียง 1,890,000 บาทเท่านั้นนะคะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ไม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ